โอเค สวัสดีครับท่านผู้เจริญทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้ เราก็จะมาสอนใช้โปรแกรมที่ใครๆทุกคนก็ต้องเจอนะครับ นั่นก็คือ Pepakura นะครับผม ซึ่ง อ่า Pepakura ตอนนี้เนี่ย อ่า มันอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ห้านะครับ ก็ อ่า แป๊บนึงผมเข้าก่อน อ่า ผมเก็บไว้ที่ไฟล์งาน ไอเกมเนี้ยไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าผมโหลดเกมอะไรไว้ อ่า เนี่ยครับ มันเป็น Pepakura นะครับ อ่า Designer ไฟ นะครับผม เป็น อ่า หน้าต่างแบบใหม่แล้วนะครับ ไม่ อ่า เป็นแบบ เอ่อ ที่เมนูทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับผม ก็เพราะว่า เอ่อ คือผมก็ที่จะมาวันนี้คือจะมาสอนวิธีการใช้คร่าวๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนที่ อ่า บางคนนะที่ว่าเขาหารไฟล์กับผมหรือว่า อ่า อยากทำชุดอะไรเงี้ย แล้วผมให้ ให้ไฟล์ที่มันเป็นฟรีไฟล์อ่ะ ไม่ใช่เกมนะ หมายถึงไฟล์ที่มันแจกฟรีอ่ะ โอ้โห แล้วก็แบบ อ่า บางคนก็แบบ เอ๊ะ มันพิมพ์ยังไง มันจัดวางยังไง มันแก้ไขไซส์ยังไงนะครับ ก็ อ่า ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนกันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าโปรแกรมเลยนะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟล์สักอันนึงขึ้นมานะ ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมมีไฟล์อันไหนมั่ง เดี๋ยว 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 อ่า ถ้าง่ายสุดก็คงเป็น Berserk ไม่ก็ อ่า เอาอันที่เป็นไฟล์แจกฟรีแล้วกัน ไอจะได้ไม่นี่ จะได้ไม่อันนี้กัน อ่า หรือว่ามันอยู่ไดมันอยู่ไดดีปะผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ่า อยู่ไหนวะ เชี่ย อ่ะ เอาเป็น อ่ะ เอาเป็นว่าเราเอาหัว วี หนึ่ง แล้วกัน อ่ะ อันนี้นะครับ เวลาสมมุติเราซื้อไฟล์ หรือว่าโหลดไฟล์มาแล้วเนี่ยนะครับ ทางร้านหรือว่าทางที่เขาแจกเนี่ย ถ้าเป็นร้านเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าใจดีหน่อยเขาจะให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาเลยนะครับผม เป็น พี ดี เอฟ ขาวดำ เราก็ไปเปิด ปริ้นเอานะครับผม แต่ว่าถ้าไฟล์แจกก็ถ้าบางที่ใจดีก็แจกให้ ก็ทำเป็น พี ดี เอฟ ปริ้นให้เลย แล้วบางที่ใจร้ายหน่อยเขาก็จะให้มาเป็น Pepakura มาเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างของ อ่า ไฟล์นะครับผม อ่ะ วิธีใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมก็คือ อ่า ลูกกลิ้งนะครับ เพื่อซูมเข้าซูมออกนะครับ อันนี้ทุกคนไม่น่าจะต้องเรียนเนาะ คลิกขวาเพื่อหมุนนะครับผม แล้วก็คลิกซ้ายก็เพื่อหมุนเหมือนกันครับ แต่ถ้าคลิกพร้อมกันจะเป็นการขยับตำแหน่งแบบนี้นะครับผม อ่ะ ตัวแบบนี้ก็เหมือนกัน คลิกพร้อมกัน อ่า คลิกขวาเป็นการขยับตำแหน่งนะครับ แต่ว่าคลิกซ้ายเป็นการรวบ รวบพวกแบบทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เอาไว้ดูนะครับว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะครับ ถ้าเรารวบมันก็เหมาะกับการย้ายทีเดียวแบบนี้นะครับ แต่ว่า อ่าถ้าในกรณีที่ว่า เอ๊ะ ฉันจะดู ฉันมีไฟล์แล้ว ฉันจะดูบางชิ้นว่าชิ้นไหนประกอบยังไงนะครับ เราก็คลิกไปที่ชิ้นนั้นเลย บางทีเราปริ้นมาเราไม่รู้ เราก็คลิกไปเลยอ่ะ มันก็จะบอกว่า เออ ชิ้นนี้นะ ประกอบแบบนี้นะ มันก็จะมีบอกให้เลยนะครับผม อ่า ชิ้นนี้ประกอบตรงไหนอ่ะ เนี่ย อ่ะ เราคลิกชิ้นนี้ประกอบตรงนี้ อ่า หรือว่าเราดูอย่างเงี้ยแล้วแบบ เอ๊ะ ชิ้นนี้มันอยู่ไหนวะ อ๋อ ชิ้นนี้มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เราก็คลิกดูได้นะครับ ทีนี้เนี่ย อ่า ไอ้พวกปัญหาการเรียงไฟล์เพื่อประหยัดกระดาษหรือว่า อ่า การ เขาเรียกอะไร การเคลื่อนย้ายไฟล์หรือการทำหาเหวอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีปัญหาหรอก มันจะไม่มีปัญหาหลักๆตรงที่ว่า อ่า แล้ว ถ้าผมหัวใหญ่ ผมจะปรับสเกลยังไง ผมจะ ทำให้ไซส์มันพอดีกับตัวอย่างไร แล้ว อันเก่าเนี่ย มันจะปกติอันเก่ามันจะมาอยู่ที่ setting นะครับผม แล้วก็มันจะเป็น set scale แต่ทีเนี้ย ตอนนี้ถ้าเราคลิกไปที่ setting มันจะไม่มีละ อ่ะ ให้เราคลิกไปที่ ทู ดี นะครับ เราไปที่ scale แล้วก็มาที่ set scale นะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับผม อ่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี อ่า ความสูง ความกว้าง แล้วก็ความลึกนะครับผม อ่ะ ก็อันนี้ที่เป็นมาตรฐานของมันเลยก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนนะครับ แต่ว่าหน่วยอันนี้เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับผม อ่า ยี่สิบจุดสี่ เซน อ่า แล้วก็ลึก อ้าว ไม่ มัน อ้าว มันถูกละ มันลึก ยี่สิบสามจุดเก้า เซนนะครับผม ก็ สเกลมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ วิธี set scale ก็เหมือนที่บอกครับ ไปที่ ทู ดี นะครับผม แล้วก็ไปที่ set แล้วก็มาที่ set scale นะครับผม อ่า set ไอ้ scale เนี่ย ถามว่าเราเซตเนี่ย เราควรเซตยังไง ใช้เท่าไหร่นะ อ่า ให้เรา อ่า วิธีเซตเนี่ย อ่า ถ้าเป็นพวกหัว ถ้าเป็นพวกหมวกนะ พวกหมวก Mask Rider หรือว่าพวก ที่มันเป็นหมวก อ่ะ เหี้ยอะไรก็ตามที่มันเป็นหมวกอ่ะ อ่า ถ้าเป็นแบบหมวกแบบเต็มใบนะครับ อย่างที่ อ่า ช่อง Junior Hobby หรือพี่ Junior เคยบอกไว้ก็คือ อ่า ง่ายสุดคือเอาหัวไปหนีบกับประตู หรือเอากล่องสองกล่องนะครับ มาหนีบหัวเรานะครับผม หนีบ หนีบแบบเหมือนเราครอบหูฟังอ่ะ อ่ะ หนีบปุ๊บ แล้วเราก็เอาไม้บรรทัดไปวัดนะครับ อ่ะ ได้เท่าไหร่เราก็มาแก้ไซส์ อย่างหัวของผมเนี่ย อ่า ขนาด ความกว้างนะครับ เจ็ด นิ้วนะครับผม เจ็ด นิ้ว ถ้าคุณจะเซตให้มันพอดีกับหัวคุณเลยเนี่ย คุณก็อย่าลืมคำนึงเรื่องที่ว่าอาจจะใส่ลำบากหน่อยนะครับ ก็เผื่อ ไซส์ไว้ด้วย อ่ะ ในที่นี้ผม หัวผม สิบเก้า ใช่ไหม อ่ะ ผมก็เผื่อไซส์เป็นสัก ยี่สิบห้า แล้วกัน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เซน เพื่อที่เราจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ เราเปลี่ยนแค่ความกว้างก็พอนะครับ พอเราเปลี่ยนความกว้าง ความลึก ความอะไรพวกนี้มันจะเปลี่ยนไปด้วย อ่า นี่เห็นไหม พอเราได้ปุ๊บ มันก็จะได้ขนาดไซส์ที่เราสามารถใส่ได้แล้ว อ่า ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ อันนี้คือละ อันนี้คือที่ที่เขาแจกนะครับ แล้วก็ขยับไฟล์จัดเรียงได้เลยนะ แล้วเราก็ อ่าค่อยมาอันนี้อีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้เนี่ยอ่าเรามาจัด ทีเนี้ยเราก็จัดหน้ากระดาษอ่ะสมมุติว่าผมจัดประมาณนี้ ผมจัดเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน เอาแบบเออนี่นะผมจะเอาไปปริ้นร้าน นะครับผมทีเนี้ยผมจะเอาไปปริ้นร้าน ถ้าถามว่าแนะนำให้ปริ้นแบบสีหรือแบบขาวดำดี ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ปริ้นสีก็ดีนะครับเราจะได้ดูชิ้นส่วนดูอะไรง่ายๆหน่อยแต่ว่าในกรณีที่บางคนไม่มีเครื่องปริ้นหรือว่า พี่ครับถ้าปริ้นสีที่ร้านปริ้นอ่ะมันแพงผมอยากได้ขาวดำนะครับถ้าสมมุติกรณีที่ว่าร้านหรือว่าที่เราได้มามันไม่มีไฟล์ขาวดำให้นะอ่ะสมมุติว่าผมจัดผมสมมติผมจัดประมาณนี้แล้วกันนะเรามาที่ตรงนี้นะครับที่มันเป็นเซตไอเนี้ยจะไม่ได้มันเป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะต้องขออภัยที่ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่ากำลังเรียนอยู่ โง่มากทุกวันนี้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยแล้วจิ้มเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็นขาวดำให้เลยเห็นไหมอ่า เนี่ยมันก็เราก็รู้เราก็จะได้เป็นราคาที่ถูกนะครับแล้วเราก็มาที่ไฟล์นะครับแล้วก็เซฟเออแล้วก็ print to พี ดี เอฟ นะครับผมแล้วเราก็เลือกที่เก็บไฟล์ได้เลยนะครับผมว่า เราจะเก็บไว้ตรงไหน นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปปริ้นได้ในราคาที่ถูก นะครับสำหรับบางที่ที่แบบว่าเออขาวดำแผ่นละบาทอะไรเงี้ยแต่ถ้าสีแผ่นละห้าบาท อ่าเราก็ปริ้นแบบนี้ดีกว่าประหยัดตังค์เราด้วยนะครับกรณีคนที่มีคนที่อ่าไม่มีเครื่องปริ้นที่บ้านนะครับหรือว่ามี อ่าหรือว่ามีแต่ว่าพิมพ์สีไม่ได้นะครับก็ใช้วิธีนี้ในการพิมพ์ขาวดำนะครับแล้วก็เซฟนะครับทีนี้อ่ะผมเซฟไปแล้วรอบหนึ่งผมก็ อ่า ดับเบิลยู ดี แล้วกันนะ Black White White Black เนี่ยเราเซฟปุ๊บ เราก็ไปดูที่อ่าที่เราเซฟไว้นะครับผมว่าเราเซฟไว้ตรงไหนนะ แล้วก็ผมเซฟไว้ที่งาน นะครับปกติผมชอบเซฟไว้ที่งาน ใช่ปะวะไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูเซฟไว้ตรงไหนวะอ่าอ๋อนี่นี่นี่เจอละ นี่อ่าเห็นไหมพอเราคลิกเข้ามามันก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราไปปริ้นแล้วก็เอามาประกอบได้เลย นะครับ ก็ คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละกับสำหรับ อ่า Pepakura เราไม่จำเป็นว่าอ่าเราต้องไปซื้อไฟล์เราจะเอาไฟล์ฟรีมาก็ได้นะครับแต่ไฟล์ฟรีมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผม ก็ ถ้า หรือว่าถ้าคนใช้ Blender เก่งๆเนี่ยก็สามารถปั้นโมเดลแล้วก็แกะมาเป็นไฟล์ Pepakura ได้เหมือนกัน นะครับผมก็จะฝึก skill ตัวเองเพิ่มไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมรับชมคลิปนี้แล้วก็ไม่ต้องสนใจทินหยุนที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับน่ารักเป็นพิเศษนะครับผมก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากข้อมูลไว้สำหรับ ช่างทำพ็อปมือใหม่และมือเก่าที่กำลังใช้โปรแกรมนี้อยู่นะครับผมก็ อ่าใครที่เก่งก็ มาติชมผมหน่อยนะ ผมไม่รู้ ว่า อธิบายถูกไหม แต่ตามที่ผมพอใช้มาผมใช้เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ